ๆ เพราะระบบเบรกถือเป็นระบบความปลอดภัยขั้นแรกสุดของรถยนต์ และในปัจจุบันระบบห้ามล้อหรือระบบเบรกที่นิยมใช้กันนั้นก็มีด้วยกันสองแบบ คือระบบห้ามล้อแบบดรัมเบรกและระบบห้ามล้อแบบดิสเบรกสำหรับคนที่มีรถอยู่แล้วอาจจะรู้ แต่บางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารถที่ตัวเองขับอยู่ทุกวันนั้นใช้ระบบเบรกแบบไหนอยู่ในตอนนี้ ฉะนั้นวันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูกันว่า ระบบเบรกทั้งสองแบบนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร แล้วระบบไหนที่ดีกว่า พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ เราจะขอเริ่มต้นที่ระบบเบรกที่เกิดขึ้นมาก่อน นั่นก็คือระบบห้ามล้อแบบดรัมเบรก ระบบดรัมเบรกเกิดขึ้นมาก่อนดิสเบรกหลายปี จนกระทั่งมีการคิดค้นระบบดิสเบรกเข้ามาแทนที่ แต่ก็ใช่ว่าดรัมเบรกจะหายไปเลย เพราะรถหลายประเภทยังคงใช้ดรัมเบรกอยู่ หากคุณอยากรู้ว่าหน้าตาเป็นแบบไหน ให้ไปส่องล้อหลังของรถกระบะได้เลยครับ นั่นแหละคือระบบแบบดรัมเบรก ชิ้นส่วนการทำงานของระบบเบรกนี้มีด้วยกัน สาม ชิ้นส่วนหลักได้แก่ เบรกดรัมที่จะหมุนไปพร้อมกับล้ออยู่ตลอดเวลา ผ้าเบรกทำหน้าที่เสียดสีกับดรัมเบรกเพื่อสร้างแรงเฉื่อยให้กับรถ และลูกสูบไฮดรอลิกทำหน้าที่ดันผ้าเบรกให้ไปสัมผัสกับดรัมเบรก ต่อมาเรามาดูข้อดีข้อเสียของระบบเบรกนี้กันบ้าง สำหรับข้อดีของดรัมเบรกนั้น ข้อแรกสุดคือมันมีกำลังสูงในการเบรกที่มากกว่าดิสเบรก ระบบเบรกนี้จึงเหมาะกับรถที่มีน้ำหนักมาก หรือรถที่ใช้งานบรรทุกเป็นหลัก เช่น รถบรรทุก ระบบเบรกเป็นระบบแบบปิด จึงป้องกันสิ่งแปลกปลอมได้เป็นอย่างดี ทำให้อายุการใช้งานผ้าเบรกนั้นยาวนานขึ้น ส่วนข้อเสียนั้นก็คือ เนื่องจากเป็นระบบปิด ผ้าเบรกจึงมีการสะสมความร้อนที่มากกว่า เมื่อมีการใช้เบรกอย่างต่อเนื่อง ระบบแบบดรัมเบรกจึงเกิดอาการเบรกเฟดได้ง่ายกว่า ความแม่นยำและการตอบสนองต่ำกว่าดิสเบรก สุดท้ายคือการซ่อมบำรุงที่ยุ่งยากกว่า เนื่องจากเป็นระบบปิด การตรวจสอบสภาพและการซ่อมบำรุงจึงทำได้ยากกว่าดิสเบรกนั่นเอง ต่อกันที่ระบบห้ามล้อแบบดิสเบรกกันบ้าง แม้ว่าดิสเบรกจะเกิดหลังดรัมเบรกหลายปี แต่มันก็ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากค่ายรถยนต์เอง และสำนักแต่งรถอิสระชื่อดังหลายแห่ง จนในปัจจุบันความสามารถและประสิทธิภาพนั้นน่าจะใกล้เคียง และสามารถเข้ามาทดแทนดรัมเบรกได้เลยทีเดียว โดยกลไกการทำงานของดิสเบรกนั้นประกอบไปด้วยชิ้นส่วนหลักคือ จานดิสเบรกที่จะหมุนไปพร้อมกับล้อตลอดเวลา โดยมีผ้าเบรกและคาลิเปอร์ครอบไว้อีกทีหนึ่ง เมื่อมีการเหยียบเบรก ลูกสูบจะบีบผ้าเบรกทั้งสองข้างเข้าไปสัมผัสกับดิสเบรกเพื่อสร้างแรงเฉื่อยให้กับรถนั่นเอง สำหรับข้อดีของดิสเบรกนั้น มันสามารถระบายความร้อนได้เป็นอย่างดี เพราะระบบเป็นแบบเปิด การตอบสนองฉับไว และมีความแม่นยำสูงกว่าระบบดรัมเบรกมาก และด้วยว่าเป็นระบบเปิด การเช็คสภาพเบื้องต้น รวมไปถึงการซ่อมบำรุงจึงทำได้ง่ายกว่า ส่วนข้อเสียของดิสเบรกนั้น ข้อแรกสุดเลยคือ พละกำลังเบรกนั้นด้อยกว่าดรัมเบรกอยู่เล็กน้อย และเพราะเป็นระบบเปิดจึงทำให้สิ่งแปลกปลอมต่างๆ เข้าสู่ระบบได้ตลอดเวลา ทำให้อายุการใช้งานของผ้าเบรกสั้นกว่า และสุดท้ายนั้นเป็นส่วนของค่าซ่อมบำรุงที่ค่อนข้างแพงกว่าระบบดรัมเบรก โดยสรุปแล้วระบบเบรกทั้งสองนั้นก็มีทั้งข้อดีและข้อด้อยที่แตกต่างกันออกไป แต่หากจะให้เอาความสวยงามเข้ามาประกอบการตัดสินใจด้วยแล้วแล้วก็ดิสเบรกนั้นน่าจะเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นกว่าสำหรับรถยนต์ทั่วไป เนื่องจากมีความสวยงามที่มากกว่า และประสิทธิภาพในปัจจุบันนั้นก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันมากนัก ยกเว้นเราจะใช้กับรถบรรทุกหนักๆ เพราะเหตุนี้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมดิสเบรกจึงได้รับความนิยมมากกว่าในปัจจุบัน สุดท้ายแล้วประสิทธิภาพของเบรกทั้งสองระบบนั้นจะมากหรือน้อยต่างกัน ยังขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆอีกมาก